ความสำเร็จไม่จำเป็นต้องซ้ำทางใคร เพราะชีวิตและหัวใจ ถูกบ่มเพาะมาต่างกัน สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับครูอ๊อดนะครับ คลิปสอนการอ่านสะกดคำภาษาอังกฤษนะครับ เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ วันนี้นะครับครูออสก็จะมาสอนเกี่ยวกับคำว่าพยางค์นะครับ แล้วก็ตัวคำมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในลักษณะเบื้องต้นขออนุญาตเริ่มสอนเลยนะครับ syllable นะครับ พยางค์ในภาษาอังกฤษนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเราเรียกว่าส่วนของพยัญชนะต้นนะครับ ส่วนที่ 2 ครับ ก็คือส่วนของสระนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของตัวสะกด สังเกตไหมครับว่าพยางค์ในภาษาอังกฤษนั้นจะมีความคล้ายคลึงกันกับภาษาไทย ก็คือใครอยู่ด้านหน้าคือพยัญชนะต้น ใครอยู่ตรงกลางก็คือสระ และใครอยู่ตัวสุดท้ายก็คือตัวสะกดนั่นเองนะครับ แต่ขณะเดียวกันครับ ถ้าพูดถึงภาษาไทยนั้นก็จะมีเสริมอีกหนึ่งตัว เราจะเรียกว่า วรรณยุกต์นะครับ วรรณยุกต์ แน่นอนวรรณยุกต์ในส่วนของภาษาไทยก็จะแบ่งออกเป็นเสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา อย่างนี้เป็นต้น แต่ภาษาอังกฤษไม่มี โอเคนะครับ ต่อมาครับ เอ๊ะ คุณครูอ๊อดแล้วพยัญชนะต้น มันแตกต่างยังไงกับพยัญชนะของตัวสะกด แน่นอนครับ มีความแตกต่างกัน ถ้าใครอยู่ด้านหน้านั่นคือพยัญชนะต้น และคลิปแรก ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิป 2 ย้อนกลับไปดูคลิปแรกนะครับ เพราะว่าครูอ๊อดนั้นได้มีการสอนการเทียบเคียงเสียงของภาษาอังกฤษ ไปสู่ในส่วนของเสียงของพยัญชนะไทยอย่างไรนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็คือจะใช้ของคลิปแรกมานะครับ และคุณครูแล้วสระละมีอะไรบ้าง หลักการเบื้องต้นครับ วันนี้ครูจะมาสอนสระเบื้องต้นก็คือ 5 ตัว A E I O และก็ตัว U นะครับ แล้วก็ตัวสำหรับพยัญชนะตัวสะกดนั้นก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับแม่กบ แม่กง แม่เกย แม่กอกาอย่างเงี้ยเป็นต้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต่อมาตัวที่ 2 ครับคำว่า word นะครับ word คืออะไร word จริงๆก็เป็นคำนะครับคำในภาษาไทยละกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น T E N คุ้นๆนะครับ T E N อ่านว่า ten 10 เนาะคุณครู ten ยังไงอ่ะขออนุญาตเขียนตัวพิมพ์เล็กหมดเลยละกันนะครับ T E N ten 10 ตัวแรกครับ ในที่นี้ก็คือตัวพยัญชนะต้นเราเทียบเคียงมาแล้วก็คือตัวทอทหารครับเนาะ E ออกเสียง A นะครับก็จะกลายเป็นทอ A และทอ A N คือตัวสะกดแน่นอนครับ คืออยู่ตัวหลัง เพราะนั้นจะอ่านว่าอะไรครับทอ A นออ่านว่า ten นะครับโอเคนะครับแต่อย่าลืมนะถ้าเรามีการสลับที่กันนั้น ตำแหน่งของมันก็จะมีการเปลี่ยนไปเช่น ถ้าโค้ชใส่คำว่า N E T ในที่นี้การอ่านออกเสียงก็จะแบ่งออกไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะนั้น N ตัวหน้าก็คือตัวอะไรครับ นอนหนูครับ E ออกเสียง A เหมือนเดิมครับแล้วก็ T ออกเสียงเป็นตัวทอทหารเพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นนอ A ทอ ได้คำว่า net ครับ ออกมานะครับแสดงว่าอะไรครับการสลับที่มีผลต่อการอ่านออกเสียง โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มคำ1พยางค์2พยางค์แล้วก็3พยางค์ดูว่าเรายังสามารถสะกด และอ่านเองได้ไหมโอเคนะครับ เริ่มครับคำหนึ่งพยางค์ในที่นี้มีอะไรบ้างนะครับมี5ตัวครับ cat bed sit not but เฮ้ยครูอ่านได้อย่างไรเดี๋ยววันนี้ครับเราก็สามารถอ่านได้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันแต่สังเกตไหมว่า5ตัวนี้มีอะไรแปลกๆนะครับแน่นอนครับครูเอาสีแดงใส่ไว้ สำหรับตัวที่มันเป็นสระแน่นอนสระก็คือ A E I O U มี5ตัว นะครับ แล้วคุณครูแล้วหนูจะรู้ได้ไงว่า สระอันไหนเป็นเสียงสระเทียบเคียงของภาษาไทยอย่างไรนะครับหลักการเบื้องต้นครับอย่างน้อยอ่ะเราก็ต้องเคยท่องมาเหมือนกันเนาะ cat cat แมว dog dog สุนัขอย่างนี้เป็นต้นเอาตรงนั้นนะครับเอามาเทียบเคียงของสระได้เช่นกันเพราะนั้นถ้าดูตัวอย่างตัวนี้ปุ๊บ เหมือนกับตัว ten กับตัว net เมื่อกี้นี้เลยนะครับตัวหน้าตัว C ก็คือพยัญชนะต้นเพราะนั้นตัว C ถ้าเทปแรกถ้าอัดคลิปครั้งแรกได้ไปดูนะครับ C แบ่งเป็น2ตัวก็คือซอโซ่กับตัวคอควายนะครับซอโซ่ 10% คอควาย 90% หลักๆเลยตีเป็นคอควายไว้ก่อนนะครับเพราะนั้นอันนี้จะกลายเป็นตัวคอควายครับ A ออกเสียง A ครับ T ก็คือตัวทอทหาร ก็จะกลายเป็น CAT อ่านว่า cat นะครับ อ่านออกเสียงให้ได้ก่อนความหมายเดี๋ยวค่อยมาทีหลังก็ได้นะครับ cat ที่แปลว่าแมวนะครับต่อมาครับตัวนี้คือตัว B B คือบอใบไม้ E ออกเสียง A ครับ D ก็คือตัวดอเด็ก อ่านว่า bed นะครับ bed ที่แปลว่าเตียงนอนนะครับ ตัวที่3 S ก็ตัว S ก็คือตัวซอโซ่นะครับลิ้นติดพันกันละ I ออกเสียงสระอินะครับ T คือตัวทอทหารนะครับ อ้าวแอบใส่ตัวสระอีให้ละนะครับอ่านออกเสียงได้เป็นอะไรครับซออีทอ อ่านว่า sit นะครับที่แปลว่านั่งนะครับ ต่อมาครับ N O T N คือตัวนอนหนูครับขึ้นต้นเลย O ออกเสียงสระอ T คือตัวทอทหาร นอทอ not ที่แปลว่าไม่นะครับ ได้เนาะเห็นไหมมีไม่ยากเลยนะครับต่อมาครับตัวสุดท้ายครับ B U T B คือตัวบอใบไม้ U ออกเสียงอะนะครับ T ก็คือตัวทอทหาร รวมกันกลายเป็นบออะทอ but ที่แปลว่าแต่นะครับ นี่ไงหนึ่งพยางค์ เรียบร้อยละ ต่อมาครับดูสองพยางค์บ้างนะครับแป๊มมาแล้ว สองพยางค์เฮ้ยคุ้นหมดเลยคุ้นหมดเลยมองเห็นไหมว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกครับ นี่ มาก่อนเลย L I O N ราชสีมาแน่นอนครับ lion นะครับ lion L คือตัวลอลิงครับ I ก็คือสระ I ขออนุญาตใส่ตรงนี้เลยเนาะได้ละไลละ นะครับ O N นะครับ O N อ่านว่า on นะครับ lion นะครับ lion แปลว่าสิงโตนะครับทีนี้ตัวที่2ครับขออนุญาตเว้นตรงกลางไว้นั่นคือการแยกพยางค์นะครับหนึ่งคำอาจจะมีมากกว่า1พยางค์ก็ได้ในที่นี้เราจะสังเกตยังไงว่ามันมี1พยางค์หรือ2พยางค์ดูง่ายๆเลยก็คือ ถ้ามีสระที่อยู่ห่างกันแสดงว่า แต่ละช่วงของมันก็คือ1พยางค์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ2พยางค์แน่นอน D I N พยางค์แรก N E R คือพยางค์หลังนะครับ D I N ดอนะครับ D ดอเด็ก I ออกเสียง E N คือตัวนอหนูจะได้คำว่าดินละเห็นไหมครับ N มี2ตัว N หน้าคือตัวสะกดของตัวข้างหน้าแต่ N ตัวนี้คือพยัญชนะต้นของตัวด้านหลังเพราะฉะนั้นจะอ่านว่าอะไรครับ N นอหนู E R ออกเสียงเออเออนะครับกลายเป็น dinner dinner แปลว่า ข้าวเย็น นะครับต่อมาครับ ตัวนี้ก็2พยางค์เหมือนกันขออนุญาตแบ่งอย่างนี้ครับปื๊ดทึก ก็จะกลายเป็น MO ก็คือ M มม้า O สระอและ ม T ก็คือตัว TH ก็คือตัวทอทงเนาะ ER ออกเสียงเออกลายเป็น mother mother ก็คือคุณแม่นะครับ ต่อมาครับอันนี้2พยางค์เหมือนเดิมฝึกแบ่งแชท N นอหนู U สระอะนะครับเราสะกดในใจได้ไหมครับอ่านออกเสียงสะกดนอะ ม นำครับ นอะมนำได้ละ ต่อมาครับพยางค์หลังครับ B E R B บอใบไม้ E R ออกเสียงเออเออบอเออเบอร์นะครับกลายเป็น number number ตัวเลขนะครับต่อมาครับ สังเกตไหมตัวนี้มีความไม่เหมือนกับตัวอื่นตรงที่ว่าเฮ้ยตัวอื่นน่ะตัวสระอยู่ด้านในแต่ตัวเนี้ยสระขึ้นต้นเลยไม่ต้องตกใจครับถ้าสระขึ้นต้นเราจะใช้ตัวออ่างเข้าไปช่วยเลยเพราะนั้นในนี้ก็จะอ่านออกเสียงเป็นตัว O ตรงๆเลยครับ O O O ได้ละเหมือนอย่างนี้เลย P ออกเสียงพอพานนะครับพอพาน E N E ออกเสียง A N คือตัวนอหนูอ่านว่า open open ที่แปลว่าเปิดโอเคไหมครับต่อมา ชว มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย A B L E เว้นอย่างนี้เลย นะครับ A ก็ A เลยเอาออ่างมาด้วยนะครับ B B บอใบไม้ จะพบว่าเฮ้ยที่เขาว่าติ๊กสีแดง2ตัว L กับ E เลยแสดงว่ามันออกเสียงร่วมกันเลยครับกลายเป็นเอิ้นเอิ้นนะครับกลายเป็นบอเอิ้นเบิ้ลนะครับกลายเป็น able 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 นะครับได้เหมือนกันแปลว่าสามารถนะครับ ต่อมาครับตัวนี้เฮ้ยคุณครูถ้าเห็นอย่างนี้แล้วสามพยางค์ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับในที่นี้คือ2พยางค์เพราะว่า e กับ a อยู่ร่วมกันก็เลยออกเสียง1เสียงนั่นคือ ea ก็คือออกเสียง e นะครับออกเสียง e เพราะนั้นจะกลายเป็นทอ e ch คือตัวชอช้างจำได้ไหมชอช้างชอช้าง ได้ละ t และ er เหมือนเดิมครับออกเสียงเออเออกลายเป็น teacher teacher นะครับคุณครูคุณครูนะครับ ต่อมาครับอันนี้ก็แบ่งเป็น2พยางค์เช่นกัน สระขึ้นต้นก็มีออ่างเข้ามาช่วย A R แล้วก็ P กลายเป็น app ได้ละ app app นะครับแอปทักษะอ่อนไม่ใช่นะครับ P คือพอพานP แรกกับ P หลังเหมือนเดิมเนาะ P หน้าคือตัวสะกด P ตัวหลังคือตัวพยัญชนะต้น L E ออกเสียงเอิ้นเอิ้นกลายเป็น apple apple นะครับ ต่อมาครับตัวนี้เอ้ยแปลกๆไหมดูตัวอื่นทั้งหมดสิเกิดอะไรขึ้น ตัวอื่นทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเป็นไงครับขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์เล็กหมดเลยทำไมตัวนี้คือตัวพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องตกใจครับเพราะมันคือชื่อเฉพาะนะครับตัว J ก็คือตัวอะไรครับจอจานครับ U สระอูเห็นไหมได้ละจูละจูละ L คือตัวลอลิงครับ Y คือสระ R ยอ I นะครับ เราจำได้ไหมว่าคุณครูออสสอนว่า เฮ้ย A E I O U มี 5 ตัวไม่ใช่หรอ ใช่ครับ นั่นคือสระเบื้องต้น แต่ขณะเดียวกันตัว Y ก็สามารถเป็นสระได้เช่นกัน สระ I กับสระ E นะครับ ในที่นี้คือออกเสียงสระ I กลายเป็น July ครับ July คือเดือนอะไรเนาะนะครับ ต่อมาครับ S I S T E R นะครับ S คือตัวอะไรครับ ซอโซ่ I ออกเสียงสระอี กลายเป็นซออี ตัว S ต่ออีก แสดงว่าเราเว้นพยางค์แบบนี้ครับ ก็จะได้เป็นซออีซอซิดนะครับ T คือตัวทอทหาร ER ออกเสียงเออเออกลายเป็น sister sister โอเคไหมครับ นี่คือคำนะครับ กี่พยางค์2พยางค์นะครับ ต่อมาเป็นคำ3พยางค์บ้าง เริ่มจับหลักได้ยังว่า 1 พยางค์มีสระ1ตัว 2 พยางค์จะมีสระ2ตัว เอ๊ะ3พยางค์ก็ต้องมีสระ3ตัวมาดูตัวนี้ครับ ตัวแรกเลย F A M I L Y นะครับ ตัวนี้อ่านว่าอะไรครับ นี่ขออนุญาตขยายใหญ่ อันนี้ F A ได้ 1 ตัว นี่ M I แล้วก็เป็น L Y ได้ 3 พยางค์แล้ว F A F คือตัว for fun ครับ A สระแอละ fair ละได้ fair ละ M มอม้าครับ I ออกเสียงสระอีนะครับ L คือลอลิง Y เห็นไหมเมื่อกี้สระ I อันนี้คือสระอีครับ กลายเป็น family family โอเค ได้นะครับคุยครูออสวรรณยุกต์ไม่มีไม่ใส่ก็ได้ครับ จะ family จะ family ก็ได้หมดนะครับ ไม่ต้องตกใจ อ่านออกเสียงให้ได้ก่อนก็พอแล้วนะครับ ต่อมาตัวนี้ครับ กี่พยางค์เอ่ย3พยางค์เห็นไหม เรามีสระอยู่แล้วครับ 3 ช่วง A A E เห็นไหมครับ A ตัวแรกครับ คือตัวอะไรครับ อ่านว่าอะไร A ออกเสียง A นะครับ อันนี้อ่านว่า L แล้ว เพราะลอลิง ตัว L ลอลิง PH PH คืออะไร PH ก็คือตัว for fun เมื่อกี้สอนไปแล้ว A ออกเสียง R L ฟาละ B E T นะครับ B บอใบไม้ครับ E ออกเสียง A T คือตัวทหารกลายเป็น alphabet alphabet ก็คืออะไรครับ พยัญชนะไง คลิปแรกไงจำได้ไหมนะครับ ต่อมาเอ้าเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออะไรครับ N ตัวใหญ่ แสดงว่านี่คือชื่อชะอะไรครับชะกัน เอ้ย ไม่ใช่เฉพาะนะครับ ออกเสียงยังไงครับเว้นดูกี่พยางค์ครับ 1 2 และ 3 เห็นไหมจะมีตัวสระ แต่ในความเป็นจริงนั้น มันจะไม่ได้มีสีแดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ครูน่ะเอาให้ดูเฉยๆ แต่จริงๆเราก็จะดูได้นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ N นอหนูครับ O ออกเสียงสระ O ได้แล้ว no นะครับ V คือตัววาแหวน E ออกเสียง A M คือมอม้า Novem ละครับ และ B บอใบไม้ ER เจอบ่อยแล้วเนาะ ER ออกเสียงเออนะครับ กลายเป็น November นะครับ ได้เนาะ เดือนอะไรนะครับ พฤศจิกายนนะครับ ต่อมาครับ ตอนนี้ก็เป็น 3 พยางค์เช่นกัน G E N T L E M A N นะครับ G E N อ่านว่าอะไรครับ G ในนี้คือตัวจอจานครับ E ออกเสียง A N คือตัวนอหนู อ่านว่าเจนละนะครับ T คือตัวทอทะหาร อย่าลืมนะ L E ออกเสียงเอิ้นเอิ้นมาอีกแล้วนะครับ เอิ้นเอิ้นกลายเป็น gentle ละ M A N มอ แอ นอ man อ่านว่า gentleman gentleman ได้เนาะ เฮ้ยควอดหนึ่งพยางค์ก็พอได้สองพยางค์ก็พอได้สามพยางค์ก็พอได้ แต่เนื่องจากว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้มีแค่ 3 พยางค์ มันมีมากกว่า 3 พยางค์ก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถสะกดและอ่านคำศัพท์พวกนั้นได้ไหมนะครับ มาดูคำที่มากกว่า 3 พยางค์เอามาไม่กี่ตัวเนี่ย ดูซิว่าจะได้ไหม หลักการเบื้องต้นคืออะไรครับ สังเกตตัวสระ A E I O U เห็นไหมในนี้สังเกตปุ๊บดูคำแรกก่อนฟ้าบขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นครับ 1 2 3 4 และ 5 เอ้ย แสดงว่าน่าจะมี 5 พยางค์นะครับ ตัวแรกขึ้นต้นนี้แล้วคุณครูอ๋อตัวแรกว่าบอก A I O U ในที่นี้เอาออ่างเข้ามาช่วย แต่อย่าลืมว่าตัว U คือตัวอะไรครับ ยอยักษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น U ได้คำว่า U แล้ว U อะไรครับ N I นี่ได้อีกอันหนึงแล้วคืออะไรครับ นี่ I เสียง E นะครับ V E R อะไรครับ ver นะครับ V คือวอแหวน E R สระเอ univer S I S ซอโซ I สระ E university C อะไรครับ T ทอทหาร Y คือสระ E นะครับ university university หรือว่าภาษาไทยเรียกว่า university ครับ มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับ จบม.6 ก็จะเรียนต่อนะครับ มหาวิทยาลัยเห็นไหมไม่ยากอ้าวมาดูคำนี้ครับ มาเจออีกแล้ว เจออีกแล้วคืออะไรครับ ตัวพิมพ์ใหญ่ในนี้มันน่าจะเป็นชื่อเฉพาะนะครับ นี่คือเดือนแรกเลยครับของปีนะครับ คือเดือนอะไรครับ January นะครับ January สะกดยังไง นี่คือ Jan นี่คือ U นี่คือ A นี่คือ RY เห็นไหมอยู่ติดกันก็ใช่ว่าจะเป็นสระเดียวกันนะครับ เดี๋ยวก็ดูเอาครับ เดี๋ยวเราก็รู้นะครับ อ่านออกเสียงหน่อยครับ J คือตัวจอจานนะครับ A สระแอ N นอหนูอ่านว่า Jan แล้วครับ ต่อมาครับ U ก็คือตัว U เลย A ก็คือตัวนี้ออกเสียง R นะครับ ตัว R จำได้ไหมตัว R คือตัวรอเรือนะครับ Y ออกเสียงสระ E กลายเป็น January January ก็คือเดือนมกราคมนะครับ ต่อมา ตัวนี้ครับ มีกี่พยางค์เอ่ย 1 2 3 พยางค์อ้าวครูว่าทำไมมาอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในนี้ได้ นิดนึงก็คืออะไรครับ3พยางค์นะครับ จริงๆต้องอยู่หน้าที่แล้วเนาะไม่เป็นไรครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ เราแบ่งเป็นตึ๊ดตึ๊ดและตึ๊ดเห็นไหม C ตัวแรกก็ตัวคอควายครับ O สระอ N นอหนู N ตัวหน้าคือตัวสะกด N ตัวหลังคือตัวพยัญชนะต้น เห็นไหม N นอหนูนะครับ E ออกเสียง A C คือตัวคอควายได้ connect แล้ว ต่อมาเลยครับ T คือตัวอะไรครับ จริงๆ คือตัวทอทหารเนาะ เพราะนั้นในนี้คือตัวอะไรครับ ตัวนี้ได้ครับ ตัวฉอชิง ตัวฉอชิง I O N I O N ออกเสียง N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  connection connection ออกเสียง N N นะครับ connection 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 นะครับโหบางคนออกตรงๆเลย connection ก็เต็มที่เลยครับนะ ได้เหมือนกันนะครับ การติดต่อนะครับคำนี้ยาวหน่อย กี่พยางค์เอ่ย เดาได้ไหมครูไม่น่าใส่สีแดงให้ดูเลยอะถ้าไม่ใส่สีแดงเนี่ยน่าจะเดายากอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นมาดูใส่สีแดงแล้วนะครับ I E O I E A ลองอ่านได้ไหมครับ อันนี้ T R นะครับ C O N T I N E N E N ครับ แล้วก็ T A L อ่านว่าอะไรครับ ตัวแรกครับ I ขึ้นต้นอีกแล้ว เอาออ่างเข้ามาช่วยครับ I N in นะครับ O I N in และ T E R นะครับ T ทอทหาร E R สระเอออ่านว่า inter ละ inter ละ inter อะไรครับ C O N คอ n con intercon T I ทอ I ออกเสียง E con intercon ที่ N คือตัวนอหนู E สระ A ครับ N นอหนูอีก แล้วก็ T ตัวทอทหาร A L ก็เหมือนกับ L E อะครับ ออกเสียงเอิ้นเอิ้นเหมือนกัน กลายเป็นตัวนี้นะครับ หรือจะออกเสียงอ้อนๆก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ ในนี้อ่านว่า intercontinental หรือว่า intercontinental โอเคนะครับ เห็นไหมว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เริ่มอ่านกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ